สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา 18:37 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแดนนีแอนนันซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทยนายแดนนีแอนนันเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำสาธารณรัฐตุรกีมาก่อน เวลา 18:42 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายมอคามุมบาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแซมเบียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแซมเบียประจำประเทศไทยนายมอคามุมบาได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแซมเบียประจำมาเลเซียด้วย เวลา 18:45 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเอทิริสิงเหอารัตจิลาเคศรียานีวิชยันติเอทิริสิงเหซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย นางเอทิริสิงเห อารัจจิลาเคศรียานีวิชยันติเอทิริสิงเห เคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การวิจัยและฝึกอบรม กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกามาก่อน เวลา 18:52 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายไฟยาชมุรชิตกาซีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทยนายไฟยาสมุรชิตกาซีเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมกิจการเศรษฐกิจพหุภาคีและรักษาการอธิบดีกรมสหประชาชาติกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมาก่อน เวลา 18:56 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางคริสตินากูวายาซันโทปูโลสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยนางคริสตินากูวายาซันโทปูโลสเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำสาธารณรัฐบัลแกเรียมาก่อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายปราโบโวซูบิยันโตในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายปราโบโวซูบิยันโตในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียในวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ความว่า พระท่านนายปราโบโวซูบิยันโตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียกรุงจาการ์ตา ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสุขสวัสดิ์และความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอินโดนีเซีย การที่ท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งจากการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้สะท้อนอย่างชัดเจนถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นของประชาชนชาวอินโดนีเซียต่อการเป็นผู้นำและนโยบายของท่าน ด้วยนโยบายในการปฏิรูปภายในประเทศและนโยบายการต่างประเทศตามลำดับความสำคัญของท่านประธานาธิบดีทั้งภูมิภาคนี้และนานาประเทศก็จะสมหวังที่ได้เห็นอินโดนีเซียมีบทบาทอันโดดเด่นและเข้มแข็งในการจรรโลงเสถียรภาพและสันติภาพอย่างยั่งยืน สัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินโดนีเซียตลอดระยะเวลากว่า 7 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน มีคุณค่าและสำคัญยิ่งต่อประชาชนชาวไทย ประเทศของเราทั้งสองได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดด้วยความเข้าใจอันดีและความเคารพซึ่งกันและกันในการกระชับความร่วมมือในทุกๆด้านทั้งในระดับทวิภาคีและในบริบทของอาเซียนกอบกับความมุ่งมั่นร่วมกันรวมทั้งการสนับสนุนของท่านประธานาธิบดีความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองฝ่ายในด้านการค้าการลงทุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการเกษตรและการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาจะงอกงามแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปเพื่อสร้างเสริมประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 16:36 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาประธานคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางมาประชุมคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2567 ประชาชนและนักเรียนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่มีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆรวมทั้งประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันอาทิผู้เข้าร่วมกิจกรรมแนะแนวทางการศึกษาสายแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในโครงการ CRA Open House ประกอบด้วยคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนจาก 57 โรงเรียนด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันสำหรับแจกันดอกไม้ที่หน่วยงานต่างๆนำมาถวายโปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อพระราชทานเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วยต่อไป จะมีการจัดโครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนซึ่งสามารถเข้าร่วมโครงการได้ค่ะ โดยจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาที ณ หอประชุมกองทัพบก ถนนประดิษฐ์มนูธรรมเขตวังทองหลาง ซึ่งจะได้เรียนรู้หลักการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของพระพุทธองค์ และนำไปใช้ได้กับการดำรงชีวิต เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองทั้งสุขภาพความสัมพันธ์และการใช้ชีวิตในทุกมิติ สามารถดูรายละเอียดและกดลิงก์เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการได้ทางเพจธรรมนาวาวัง เรือหลวงแห่งธรรมและจะมีการประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการในวันที่ 22 ตุลาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ